โอ้โห แต้มแรก รอบนี้ไม่พลาดนะครับ โอ้โห นี่ครับผม เป็นปลาคูดคูดไซส์สวยนะครับ สวัสดีครับ มาตกปลากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาเจอกับเราอีกแล้ว บ้าตกปลา Channel นะครับผม วันนี้มาลองหมายใหม่นะครับ ผมมาลองหมายใหม่ <laughs> มาเปิดหมายดูเพิ่งมาครั้งแรกนะครับนี่สภาพหมาย ก็สวยนะครับ วิวสวยมาก แต่เรื่องปลายังไม่รู้นะครับผมเพราะว่ายังไม่เคยมาเหมือนกัน นี่นะครับ บริเวณหมายของเราจะมีพวกต้นไม้มีพวกโขดหินอะไรนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้มาตี surf นะครับ วันนี้ใช้คันยาวนี่ ใช้เป็นคันเบ็ด surf นะครับ ใช้เป็นคัน surf ตี surf ด้วยแล้วก็มาตกลูกปลาด้วยเหมือนเดิม คันเล็กของเรา คันหมาน นี่นะครับ คันเล็กคันหมานเหมือนเดิม มาตกลูกปลาด้วยว่ามีตัวหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวมาตีคัน surf ทิ้งไว้ด้วย ขอตัวไปทำอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามีผลงานหรือเปล่าช่วยลุ้นด้วยนะครับผม โอเค ครับผม โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วผมมัด คันใหญ่เรียบร้อยแล้วทำเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย คันใหญ่ผมจะใช้เป็นเหยื่อปลานะครับ บ้านผมเรียกปลาเป้าล้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นเรียกปลาอะไร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม นี่ เป็นเหยื่อปลานะครับผม ผมจะแล่แต่เนื้อนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวเบ็ดกัน ลองดูก่อนนะครับ เอาแค่ครึ่งตัวก่อนแล้วกัน อืม เหยื่อปลานะครับ ปลาสดๆ นี่นะครับผม โอเค เดี๋ยวล้างมือแป๊บ รอลุ้นนะครับทุกคนว่าจะมีตัวหรือเปล่า ลองดู ผมจะตีไม้แรกก่อนแล้วกัน คัน surf ผมไม่ได้ จับนานมากนะครับ น่าจะเป็นปีแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน ไป โอเคเหยื่อแรก ไปแล้วครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับผม เรียบร้อยครับผมทุกคน คันเล็กนะครับใช้เบ็ดสองตาเหมือนเดิมผมใส่เป็นเหยื่อกุ้งนะครับวันนี้นี่ มาลองดูกันว่าตัวเล็กปลาเล็กจะมีปลาอะไรบ้างนะครับไม่รู้ว่าจะมีปลาเห็ดโคนปลาเล็กๆอะไรพวกนี้บ้างหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูครับไม้แรก มาแล้วครับตัวแรก เป็นปลาอะไรมาดูกันปลาเล็กปลาเล็กทำงานแล้วนะครับ เฮ้ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย ปลาเล็กทำงานแล้วนะครับผม ดูกันว่าเป็นปลาอะไร โอ้ยังอยู่ครับปลายังอยู่ อ้าวหลุดแล้ว โอ้เสียดายมากนะครับหลุดนะครับผมเอาใหม่ครับเอาใหม่ มีปลานะครับมีปลาวันนี้มาเปิดหมายใหม่กัน โอเคมาลองดูกัน เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูตัวนะครับว่าเป็นปลาอะไร อยากรู้เหมือนกัน ขอปักแล้วกันถือไม่กินนะครับ พอถือแล้วเงียบ <coughs> นี่ครับมีกระตุกแล้วครับ ไม่โดน ลงไปใหม่ครับลงไปใหม่มาลองดูใหม่ ไป โอ้โห โดนครับ มาแล้วแต้มแรกของเรา ปลาอะไรเอ่ย มาแล้วครับผม แต้มแรก รอบนี้ไม่พลาดนะครับ โอ้โห นี่ครับผม เป็นปลาคูดคูดไซส์สวยนะครับ นี่เลยโอเคหนึ่งแต้มครับปลาเล็กทำงานแล้วครับปลาเล็ก โอเคขอใส่เหยื่อแป๊บนะครับ พอถือปลาไม่กินแล้วครับต้องวาง ว่าเมื่อกี้ก็คูดคูดนี่แหละเล่นเลย ไปครับมาที่สอง ได้ไปแล้วหนึ่งแต้มนะครับ เราดูแต้มต่อไป เงียบมากเลยนะครับหลังจากผมได้ตัวแรกไป น้ำกำลังขึ้นนะครับเดี๋ยวน้ำกำลังจะเต็มเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับผม ว่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ รออยู่นาน ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงได้นะครับมาดูกันปลาอะไรเอ่ย ยังอยู่หรือเปล่าอ๋อยังอยู่นะครับแรงดีด้วย ตัวที่สองของเรามาดูกัน ปลาเล็กก็กินห่างๆมากนะครับกินไม่ที โอ้โหปลาดีทั้งนั้นเลยแต้มนี้ โอ้งามไส้ แต้มแรกปลากระเป้านะครับแต้มสองปลาวัวตัวใหญ่เลยตัวใช้ได้เลย ไม่เอานะครับผมปล่อยสองตัวเลย ไม่ไหวไม่ไหว เงียบเลยนะครับตอนนี้มาถึงตั้งแต่เที่ยงตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามแล้วสามชั่วโมง ยังได้ปลาคุดๆตัวนั้นตัวเดียวแต้มเดียวได้แค่แต้มเดียวนะครับผม โอ้ยไม่ไหววันนี้ น่าจะแห้วน่าจะแห้ว สาวๆก็ลงเล่นน้ำแล้วนะครับอืม สาว สาวๆเล่นน้ำซะแล้ว ปลาเล็กก็ยังแห้วนะครับวันนี้ปลาเล็กก็ยังไม่เอาเลย เดี๋ยวลองลุ้นกันต่อนะครับโอเคครับผม หมายนี้ไม่ work สรุปแล้วนะครับสำรวจหมายของเรา เงียบเลยนะครับตั้งแต่ได้ปลาวัวกับปลากระเป้ามา เงียบเลย หมายสวยนะครับแต่ว่าไม่โดนตัว ผมลองตีทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมนะครับผมก็ไม่โดนเลยปลาใหญ่ก็เงียบ นี่นะครับสภาพหมายของเรา หมายสวยนะครับผม หรือว่าวันนี้น้ำไม่ดีหรือยังไงเดี๋ยววันไหนต้องมาลองใหม่ เดี๋ยววันนี้น่าจะย้ายที่นะครับเดี๋ยวหาที่พอมีเวลาอยู่ นี่สภาพหมายนะครับผม น่าจะต้องย้ายที่นะครับยังพอมีเวลา ตอนนี้จะมันบ่าย บ่ายสามกว่าบ่ายสี่แล้วนะครับพอมีเวลาก่อนค่ำสักชั่วโมงสองชั่วโมง เดี๋ยวลองไปหาหมายใหม่ดูโอเคครับผม โอเคนะครับย้ายหมายเป็นที่เรียบร้อย หมายหากินเหมือนเดิมมาหากับข้าวนะครับยังไม่ได้กับข้าวเลยวันนี้ หมายเดิมนะครับอ่าวกุ้งเดี๋ยวหั่นเหยื่อใส่เหยื่อแป๊บนึง เดี๋ยวชมผลงานกัน มีเวลาประมาณสองชั่วโมงครับ รอชมครับกล้องถ่ายไม่ทันครับ ปลาอะไรเอ่ยมาดูกัน ปลาดีหรือเปล่าจริง ปลากระเป้าเหรอ
อ๋อ ใช่
โอ้โห
ได้เป้าอีกแล้วนะคะ ได้เป้าน้องเป้า
พี่สายยันอีกแล้วนะครับผม
น้องเป้า
โอ้ยไม่ไหว มาแล้วครับ หนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้มปลาอะไรเอ่ยปลากระเป้าอีกไหม
น้องเป้านะคะผม
จริงเหรอลูก
ใช่
โอ้โหตายเถอะ
ไม่ใช่
เนี่ย
เห็นตัวอ้วนๆกำลังจะเป่า
เห็ดโคนไส้สวยครับ ช่วงเย็นๆโอเคครับ หาปลาทำกับข้าวครับวันนี้ ยังไงลูกตอดไหม
เออตอบไปนิดนึง
ตอดนิดหน่อยอะลูก เออดูสายตึงๆ เอาโดนแล้วลูกโดนแล้ว เอาโดนเฉย มาเร็วหมุนมาเร็ว ปูอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกโดนแล้วลูกลูกได้แล้วค่ะ มันกระเป้าค่ะลูกตัวใหญ่
อุ๊ย ตัวอย่างใหญ่
ใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> ฝีมือดีจริงๆนะครับลูกผมดูโอ้โห เบ้งเลยตัวเบ้งเลยครับ พอสายตึงแล้วยังลูก เป็นไงต่อไหม ไม่ต่อเหรอถือไว้ดีๆให้สายตึงๆ ต่อแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนหมุนเข้ามาหน่อยต้องสายหย่อนแล้ว ดูก่อนรอก่อน โอ๊ยเอาแล้วเหรอติดไหม ไม่ติดเหรอเอาไม่ติดทิ้งไว้ก่อนลูก โอ้ยต่ออีกแล้ว เวลามันต่อลูกต้องวัดได้ลูก เออวัดได้แรงๆอุ้ยอีกแล้วเหรอต่ออีกแล้วเหรอ ต่ออีกแล้วเหรอ ติดไหมติดไหม ไม่ติดอ๋อมันกินเหยื่ออย่างเดียวปลานี่ ถือไว้ดีๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตอนแรกเหรอติดไหมคะ อ๋อมันกินเหยื่อหมด ครับก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับวันนี้กลับค่ำเลย นี่นะครับผลงานของเราวันนี้ เป็นปลาเห็ดโคนนะครับไซส์สวยไซส์ทอดประมาณหกตัวแล้วก็มีปลาคุดๆหนึ่งตัวนะครับผม ไม่รู้ภาคอื่นเรียกว่าปลาอะไรนะครับปลาชนิดนี้ ผลงานวันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอได้ ทำกับข้าวหนึ่งมื้อพอได้ทอดนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวไหนไปตกปลาที่ไหนนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้าตกปลาด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ